นี่สวัสดีครับผมจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่นะครับทีมงานจรวดก็ เข้าประจำการแล้วนะครับผมเนาะ นี่เดี๋ยวเราไปอัปเดตนะครับลุงเดียไปอัปเดตให้ดูนะครับผมเนาะ วันนี้เขามาทำอะไรแบบไหนนะครับผมเนาะ โอ้วันนี้มีปูน เครื่องมือพร้อม วันนี้มาสองคันนะครับผม วันนี้มาทำอะไรกับช่าง โอ้วันนี้ตั้งเสาแล้วโอ้ เห็นเอาปูนมานึกว่ามา จะ อ๋อเทปูนอีก เราเสาเนี่ยเนาะ เหรอ โอ้เร็วเร็ว โอ้งานใหญ่อีกครับผมวันนี้ นี่ครับผมวันนี้มาตั้งเสานะครับผมนะ เสารับหลังคาบนนะครับดาดฟ้า นะครับผม ตั้งเสาเสร็จ ก็คือตั้งเสาผูกเล็กก็ประมาณครึ่งวัน พร้อมด้วยข้าวแบบ เย็นๆบ่ายๆแก่ๆอาจจะเทเลยครับผม เพราะว่าเสาก็มีประมาณ แปดต้น แป๊บเดียวครับผมสำหรับทีมงานจรวด แบบกาสำเร็จรูป ก็คือวันเดียวจบคิดว่าเพราะตามช่างแล้วนะครับตะกี้ แน่นอนจริงครับเพราะเมื่อวานแบบมาแต่เมื่อวานนะครับผมเนาะ แบบมาตั้งแต่เมื่อวาน นี่แบบมารองแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เพราะว่าปล่อยนานไม่ได้กับแบบ แบบเช่า ให้ว่าแบบแบบนี้แบบเล็กนี่คือเช้านะครับผมเนาะ แน่นอนจริงกับทีมงานจรวดนะครับกะเวลากะการทำงานนะครับ วางจัดระบบได้ลงตัวครับ นี่น้องเดียขึ้นมาบนหอคอยตุ๊กตานะครับผมเนาะ บ้านตุ๊กตาน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่เดี๋ยวดูธรรมชาติด้านบนก่อนครับ นี่ นู่นนะครับกอไก่เนาะ กอไก่ก็อยู่ที่กอกวัวนะครับ พอเอกตำล้อมไก่ไว้ โอ้ธรรมชาติสวยงามครับด้านบนลมพัดเย็น นี่ครับหลังจากตีปืนเสร็จไปเมื่อวานนะครับผมเนาะ ปืนดาดฟ้า นี่ เหล็กเส้านะครับเราไร่กระปูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ตาแตวมาช่วม ปุ๊บแล้วก็ปูกลวดกาวแบบวันนี้เท อ๋อลุงเดียกาวว่าผูกไม้นะครับตะกี้ตอนตอนหัวคลิปนะครับแต่จริงๆแล้วคืออ๋อตัวนั้นผูกไว้เตรียมพร้อมมาแล้ว นะครับ ตาที่เอามาร่วมแล้วก็ ผูกลวดนะครับ โอ้เร็วครับผมตาบันนั้น เวลาครับ แต่รอเศร้าแน่นอนครับ ในเตปูนรอเสาแน่นอน นี่แล้วก็ส้วมบล็อกลงไปนะครับผมแล้วก็ปูกลวด โอ้ทุกอย่างทำให้ล่วงหน้าแล้วนะครับงานก็ไปไวครับผมแบบนี้ เหลือแต่ประกอบ ยึด ผูกลวด ประกอบ แบบ อืม อ่านนก็ดิ่งครับผม อ่าดิ่งหาความ เที่ยงตรงของหน้าเสา อ่า มีงานครับผม ภาษาที่ใจ พูดผิดมั่งถูกมั่งนะครับภาษาก่อสร้างเพราะว่า ติ่งมันไปนานแล้วครับ ก็เอาตามที่ลุงเดียคิด เพราะภาษาใต้กับภาษากลางบางอย่าง <laughs> ไม่เหมือนกันครับ เอาที่เอาตามที่พูดนะพยายามเข้าใจสักนิดครับ Fc อืม ตัวพวกนี้นะครับมาเซนเตอร์อะไรนะครับหน้าตรงหน้าเจ้านะครับอย่ามันบิดมันเบี้ยวแล้วกันโน่นครับ มันจะ ส่งผลไปถึง โครงหลังคานะครับมันเชื่อมโยงกันไปหมดนะครับผมนะ ส่วนงานก่อสร้างนี่มันเชื่อมโยงกันไปหมดตั้งแต่ฐานรากครับผม ถ้าเปลี่ยนนิดหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปทีละนิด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  นะครับ สุดท้ายก็คือมันจะไปจบอยู่ที่การมุง หลังคา อ่ามันจะบ่งบอกเลยครับทีนี้ นิดๆน้อยๆจะไม่มีปัญหากัน ไม่งั้นมันจะไม่มีคำว่าลักไก่ขึ้นมาอ่านี่ก็คือภาษาช่างนะครับผมนะ แต่งานแบบนี้คือช่างทุกคนก็ต้องการทำให้เป๊ะตั้งแต่ฐานรากอยู่แล้วครับผม ได้ไม่ต้องเหนื่อยต้องเสียเวลา นะครับผม เอาเป็นว่าคนที่อยู่ก่อสร้างก็เข้าใจครับผมเนาะ โอเคครับผมนะเดี๋ยวเวลาเขา ข่าวแบบไรเสร็จนะครับจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูอีกสัก คลิปก่อนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณากับกำลังใจเล็กๆน้อยๆฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยกับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับปนางประวันบ่าวโทนนะครับผมนะ ตะกี้บ่าวโทนก็ดูอาการของพี่สาวคนโตอยู่นะครับผมนะ เจ็ดกุมารเราน้อยเรานะครับประจันบานอยู่นะครับผมนะ กาตะกี้ลุงเดียเดินไปดูก็กินนมได้แล้วนะเห็นนอนดูดนมอยู่นะครับผมนะ ก็ไม่ไม่เห็นมีอาการสำลักนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับแต่ตอนเช้ามืด มีอาการอะไรครับผม พัดลมไม่ได้เปิดแล้วนะครับผมนะ พัดลมไม่ได้เปิดเลย นอกจากว่าร้อนจริงๆครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเขาตั้งเต้าตั้งไรเสร็จ ข่าวแบบไรเสร็จก็จะอัปเดตให้ดูอีกสักคลิปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม